นี่คือความสัมพันธ์ของเราสองคน ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเริ่มจากอะไร
คนนั้นใครอ่ะ คนไหนวะ คนนั้นหน้าตัวสูง ชื่ออะไรวะมึง ที่เล่นม้ากำลังชวนอยู่
เออใช่หล่อมากอ่ะ
สืบแล้วปะ
มึงกูได้คุยกับนาโนแล้ว
จริงเหรอ เออ คนที่เล่นบาสอยู่ตรงนั้นอะนะ
ใช่
ทำไม
สูงสูงเลยนะ
คนคนที่เขาทักมาหามึงเหรอ หวานปะ
เออ
นั้นเราก็คุยกันมาเรื่อยๆ ได้เดินกลับด้วยกัน เดินไปกินข้าวด้วยกัน นาโนเป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลย น่ารักด้วย
เฮ้ยเพื่อนคนดูทักมาเหรอ
เชี่ยเรื่องของมึงเหรอวะเล่นเกมอยู่อะ
อ่าไอ้สารได้ดิแล้วกูก็คุยแป๊บ
เข้ามาหาแม่
She don't wanna fun with me, got love with me. You look into my eyes, make my heart free. She don't wanna fun with me, she wanna do like me. Baby, you control that hand.
มาเธอเข้าบ้านก่อนโคตรร้อนเลย
ใช่ร้อนมาก
วันนี้ดูหนังอะไรกันดี
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปเลือกในห้อง
โอเคโอเค ดูอะไรกันดีเธอ
ไม่รู้อ่ะเธอเลือกเลย
ดูพี่จองไหม
ได้
โอเค
รีโมทอ่ะ
นี่เชื่อมกับโทรศัพท์ไว้
อ๋อ
เธอรู้จักนี่ป่ะโรงพยารถ
ไม่อ่ะ
ไม่รู้จักหรอออกจะดังไหมโรงพยารถอ่ะ
เขาไม่รู้จักอ่ะ
เธอละไม่เคยดูเลย
ถ้าเขาไม่เคยดูเธอนั่งนี้ปะ
อ่ะได้ โอ้พิเศษเลย โอ้มาแล้ว โคตรหนา
อ้าว ปิดไหมอ่ะ
ไม่อยากดูแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิเบื่อเบื่อ
เอ้าเมื่อกี้เธอยังขำอยู่เลย
เบื่อแล้วไง
ทำไมต่อ
ไม่รู้เลย
Wanna love, but I just wanna. Yeah, girl, you know the deal. Gotta keep it real. I know you wanna see, I know you wanna be in my B E D, grinding slowly. I know you wanna love, but I just wanna. And girl, you know the deal. I gotta keep it real. I know you wanna see, I know you wanna be.
กลับดีๆนะเธอ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย งี่เง่าคุยเลยวะเฮ้ย
อืมหอมมากอะซีลองดมดูดิ อ้าวเป็นไรอะ
ไหนไม่ได้จะคุย
เออคือแบบ
รีบๆพูดมาดิ
เอ้า เขาประจำเดือนไม่มาสองเดือนแล้ว
แล้วทำไงตรวจไหม
เขาซื้อมาอยู่
งั้นก็ไปตรวจเลย
อืม
ไหนผลเป็นไง ถามก็ตอบดิ
นี่ไง
แปลว่าอะไร
ท้องไง
ท้องได้ไงในท้องแกใช่ลูกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอ้า ทำไมพูดเงี้ย
ไม่รู้เราไม่รับผิดชอบ
ทำไมอ่ะ
อย่ามายุ่งกับเรา
เฮ้ยเธอ
อย่ามาแตะตัวเรา อย่ามายุ่งออกไปจากบ้านเราเลย ไป